เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับ แล้วก็วันนี้กลับมาสู่เกม Toukiden MONONOFU นั่นเองนะฮะ ก็หลังจากที่เปิด test ไปกันแล้วรอบนึงใช่ไหมรอบนี้จัดไปจัดเต็มครับเล่นกันต่อเลยนะฮะ อ่าก็ถ้าเกิดโหลดมาเล่นในโปรแกรมพวก BlueStacks หรืออะไรเงี้ย ตัวละครมันหายซะอย่างนั้นนะครับ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรอัดผ่านมือถือก็ได้วะ โอเคอ่ากดปุ่มขวานะครับ เพื่อเข้าไปเล่นต่อนะครับ เอาล่ะโหลดเสร็จแล้วครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องฮะ ก็ใครอยากจะดูก็ดูได้นะครับอ่าใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็ลองดูกันละกัน แต่ว่าสามารถ skip ได้ครับด้านขวาบนเห็นไหมอ่ามีปุ่ม skip อยู่นะครับ แล้วก็กดปุ่มขวานะครับ มันก็จะทำการ skip ไปเลย หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแต่งตัวละครนะครับ ก็มีให้เลือกชายหญิงนะครับ ใส่ชื่อห้ามเกินหกตัวอักษรอ่า Shorty พอดีเลยหกตัวอักษรนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะมีให้แต่งทรงผมหน้าตาเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าเกิดใครขี้เกียจแต่งกดปุ่มสีเหลืองด้านบนได้เลยนะฮะตัวเนี้ยอ่ามันจะเป็นการสุ่มนะครับ นั่นแหละครับ ก็แล้วแต่ละกันนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเพศแป๊บนึง เล่นตัวผู้ชายครับอ่าอันต่อมา เป็นอะไรเนี่ยทรงผมนะฮะมีทั้งหมด ยี่สิบ แบบด้วยกันนะครับ ชอบอันไหนเลือกอันนั้นนะครับ ผมจะไปอย่างรวดเร็วกันละกันนะฮะ อันต่อมาเป็นสีผมนะครับ ก็เลือกสีดำกันละกัน อันต่อมาอันนี้รู้สึกจะเป็นรูปแบบหน้าตาครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่เลยนะครับ อ่าก็แล้วแต่ครับว่าอยากจะเอาอันไหนอะไรยังไงนะฮะ เลือกกันเองนะครับ เสร็จแล้วนะฮะก็อันรองสุดท้ายจะเป็นสีผิว อ่าก็แล้วแต่เราอีกเช่นกันนะครับ อยากจะดำเดิมขาวเขียวขนาดไหนจัดไป ส่วนอันสุดท้ายเป็นเสียง อ่า ก็มียี่สิบเสียงเหมือนกันครับ ก็แล้วแต่เรา เสียง เสียงนี้เสียงตัวโกงชัดๆ
もう遅い。逃がさん。
แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วกันนะ เสียงดูหนุ่มๆนะครับ ก็ถ้าเกิดโอเคเรียบร้อยแล้วกดปุ่มสีแดงนะครับ ก็จะเป็นการตกลง เอาละครับ monster ตัวแรกที่เราเจอครับ เจ้าแมงมุมยักษ์ครับ การเล่นก็ กดที่หน้าจอได้เลยครับ เป็นการโจมตีนะฮะ แค่นั้นเองครับผม แล้วก็จะสังเกตนะว่าศัตรูมันจะมีจุดบ่งบอกด้วยว่า ชิ้นส่วนตรงไหนของเขากำลังจะพังนะครับ เวลาหลบก็กลิ้งหลบครับ ใช้สวิปนะครับ บนล่างซ้ายขวาเห็นไหมครับ กลิ้งหลบได้ อ่า นั่นแหละ โชว์ ขอกลิ้งหลบนิดนึงครับ ดูอาณาเขต skill ของ monster ด้วยนะครับ ไม่รู้เสียงดังเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เสียง monster นี่ร้องโคตรดังเลยเบาหน่อยก็แล้วกัน ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยนะครับ ส่วนตัวผมที่อัดอยู่ตอนนี้เสียงอย่างดังเลย อ่ะก็เนี่ยแหละเล่นราวๆนี้นะฮะ ก็จะเล่นได้พร้อมกันทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะครับ อ่า โอเค ได้ rank S มาแล้ว อ่าทุกครั้งที่ผ่านด่านก็ได้รับพวกเงิน cash อี เอ็กซ์ พี นู่นนั่นนี่นะครับ ตามสไตล์เกมแนวนี้นะฮะ อ่า มีเรื่องของวัตถุดิบด้วย หาคงหาของนะครับ เอาละครับ ตัวต่อมาก็ตัวเดิมเด๊ะๆเลยเจ้าแมงมุมเอ๋ย อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนกับสาวๆนะครับ สามารถกดใช้ได้ที่ด้านขวาเห็นไหมครับ แต่ละคนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป อย่างตัวที่เรามีเนี่ยเป็นการฟื้นเลือดนะครับ อ่า แล้วก็เมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งเห็นเกจสีเหลืองไหมครับ เกจสีเหลืองคล้ายๆกับเป็นเกจ ulti อ่ะ เออ ก็เมื่อถึงเต็มแล้วเนี่ยก็ สามารถที่จะ โจมตีได้อย่างรวดเร็วนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ skill ก็มีนะครับ บวกดูก่อน นี่เห็นไหมครับ ก็จะโจมตีเร็วขึ้นแล้วนะครับ โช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 เห็นไหมครับ แล้วเกจมันก็จะลดลงเรื่อยๆครับ จังหวะนี้ก็คือเป็นการสร้างความเสียหายให้บอสเป็นจำนวนมากนะครับ อย่าลืมกลิ้งหลบด้วยนะ ไม่ใช่สักแต่ว่าจะฟันอย่างเดียวนะครับหลบการโจมตีของ ของบอสเบิร์ดด้วยครับ อ่าแล้วก็บางทีเล่นๆอยู่เนี่ยจะมีผลึก สีอ่าเหลืองๆนะครับ ไปเก็บได้นะครับ มันก็คือเป็นเกจนั่นแหละ เออเห็นนะ เป็นเกจด้านล่างนะครับ เริ่มฟันช้าแล้ว ต้องรอเกจเต็ม เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้อาวุธก็ค่อนข้างหลากหลายนะ มีธนงธนู มีง้าว มีอะไรด้วยนะ เท่าที่ผมเคยเล่นมาตอนช่วงทดสอบนะครับ สิ่งแรกที่มันให้ไปทำต่อจากการต่อสู้คือการเปิดกระจับปองนะครับ ดูด้านขวาล่างนะฮะ กระจับปอง จัดไปนะครับ ตอนช่วงเทสนี่เขาแจกเยอะ แต่ช่วงนี้ไม่รู้แจกเยอะหรือเปล่านะครับ นี่น้องแมว น้องแมว ได้อะไรเอ่ย ดาบเปล่า อ่า น่าจะได้เหมือนกันทุกคนมั้งเนี่ย ดาบสี่ดาวเนี่ย เออ โอเค ได้อาวุธมาแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า มาดูเมนูต่อไปครับ เมนูที่สามครับ ก็อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่เลย พยายามดูไว้นิดนึงฮะว่าแต่ละอันทำอะไรได้นะครับ อันแรกนี่จะเป็นเรื่องของการสวมใส่ ซึ่งเกมนี้เวลาเราเล่นอ่ะ มันไม่ได้ลงไปสู้คนเดียวนะ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นโซโล่เล่นแค่คนเดียวอ่ะ มันก็จะมีอีกสองคนตามเราไปด้วย คล้ายๆกับว่าตัวแรกจะเป็นตัวละครหลัก อีกสองคนนี้จะเป็นลูกน้องของเรา เราก็สามารถตกแต่งได้ทั้งสามตัวละครเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าจะตกแต่งเราก็คลิกไปที่เรานะครับ ที่ชื่อของเราก่อน อ่าเห็นไหมก็จะแบ่งการใส่อุปกรณ์เป็นหลายส่วนครับ แต่ว่ามันจะมีคำสั่งใส่อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยทำให้ดูกันละกัน ส่วนอันนี้จำไอ้หญิงสาวที่เราใช้ได้ใช่ไหมครับ ที่เพิ่มเลือดให้เราเนี่ยแหละครับ เราสามารถที่จะติดตั้งสาวๆเนี่ยเข้าไปในอาวุธนะครับ รวมถึงเครื่องป้องกันส่วนต่างๆได้ด้วย ก็จะเป็นการใช้สกง skill นั่นเองนะครับ โอเคอ่ะต่อไปนะครับ ลุยภารกิจกันต่อที่เมนูที่สองนะครับ อ่าเกมนี้เมนูก็ไม่ได้เยอะครับ ก็นะเล่นแนว Action เพลินๆนะครับซะมากกว่าที่จะไปโฟกัสกันเรื่องอื่นนะครับ อ่ะลุยกันต่อครับ อ่าโอ้อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นบอสสิงโตแล้วมั้งเนี่ยนะครับนะก็สังเกตนะมีโซโล่กับมี multiplayer นะครับอ่ะไปโซโล่ครับ multi ยังไม่เปิดครับเดี๋ยวค่อยไป test ให้ดูทีหลัง เอาครับก็จะเห็นว่าสามคนนี้เห็นไหมจำได้ใช่ไหมก็คือเป็นสามคนของเรานั่นเองแล้วก็อันสุดท้ายนี้จะเป็นเพื่อนนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็จะสุ่มมาให้ช่วย นะครับ โอเคครับเจอ น่าจะเป็นพวกคิรินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า จัดไปครับ โชโชโชเฮ้ยพวกไม่ช่วยแล้วพวกพวกยืนนิ่งเลยเว้ยเฮ้ย มี skill ด้วยนะเมื่อสะสมเกรดครบใช้ skill ได้ครับ เห็นไหมค่อนข้างอลังการรุนแรงทีเดียว เก็บเกรดกันต่อไปครับเฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยหน่อยอ่ะเพื่อน โอเคมันมีค่าโมโนโนฟุเกตด้วยนะครับ เอาเพื่อนเราเริ่มต่อสู้แล้วครับมา อ้าวตายซะแล้วแสดงว่าเพื่อนเราเก่งมากไงแป๊บเดียวนี่บอสร่วงเลย เรียบร้อย พอเข้าใจการเล่นคร่าวๆอย่างครับนั่นแหละครับ action กัน บูล้างผลาญลูกเดียวนะลูกเดียวนะแล้วก็คอยมาเอาเงินคงเงินแก๊สมาเปิดกระจัปองหรือแม้กระทั่งหาอายิงสาวใช่ไหมครับมาติดตั้งให้กับอุปกรณ์การอัปเกรดอุปกรณ์อะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปแปลเมนูกันแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับผ่านด่านแรกแล้วด่านที่สองโผล่ขึ้นมาแล้วนั่นแหละครับเราก็ลุยไปเรื่อยๆตามด่านนะครับ เห็นไหมเออนั่นแหละ อ่ะโอเคกลับไปที่หน้า home ครับเมนูแรกสุดนะครับด้านซ้ายล่างเนาะ โอเคครับอันนี้เขาก็สรุปแล้วว่าการการเล่นเกมนี้เป็นยังไงการต่อสู้นู่นนั่นนี่นะครับก็ถ้าเกิดสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถกดเมนูได้ตามรูปนี้เลยนะครับจะเป็นการสอนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอ่านไม่ออกก็เท่านั้นใช่ไหมเออ โอเคมันจะมีการดาวน์โหลดข้อมูลอีกหกร้อยกว่าเมกเพราะนั้น เนื้อที่ที่ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูใต้คลิปกันละกันผมจะสรุปไว้ให้เนาะ โอเคดาวน์โหลดเสร็จสักทีนะฮะนานเหมือนกันนะเนี่ยแค่หกร้อยกว่าเมกอาจจะเป็นเพราะคนเล่นเยอะด้วยแหละมั้งช่วงเปิดแรกๆนะครับ เอาล่ะอันนี้ก็เป็นแคมเปญนะฮะใครที่เข้ามาเล่นช่วงนี้ก็รับรางวัลค่อนข้างเยอะไปเลย เอาละเดี๋ยวเราไปทำอะไรกันต่อดีแน่นอนครับแปลเมนูกันเลยก็แล้วกัน <laughs> อ่าก็เอาที่สำคัญสำคัญก่อนนะครับดูด้านซ้ายบนนะฮะ mission นะครับเป็นภารกิจนะครับไม่รู้คือเลขเจ็ดแสดงว่าผ่านอะไรไปเจ็ดอย่างนะครับ อ้าวมี message จาก True มาอีก โอเคนะครับก็มันมี Daily ก็คือเป็น Daily Quest นะครับก็จะมีแห่ให้ไปสู้ ซึ่งเราผ่านไปแล้วสู้สามครั้งนะครับแล้วก็ไป Multiplayer หนึ่งครั้งอะไรพวกนี้นะครับอ่าก็รับรางวัลทั้งหมดได้เลยที่ปุ่มด้านนี้นะครับขวาบนนะครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ออกมาเลยเหรอ อ๋อยังยังมันโหลดอยู่นะครับโอเคก็กดปุ๊บรับมาทั้งหมดแล้วนะครับก็ได้ผ่านมาเจ็ด quest นะครับทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เสร็จแล้วดูตรงนี้ครับอ่าเป็นกล่องของขวัญนะครับก็สามสิบเอ็ดนะครับ ลองรับดูครับว่าจะได้อะไรมากน้อยแค่ไหนครับ ลองส่องดูก่อนนะฮะ อ๋อได้รับตัวละครสี่ดาวมาสองตัวนะครับแล้วก็ตั๋วตึม การ์ดสามดาวอีกตึมนะครับขอบคุณผู้เล่นทุกท่านมากครับที่ไปช่วยกัน pre-register ไว้ครับแจกของกันมาบานเลยเห็นป่ะ เออนะรับเลยนะครับด้านขวาบนเช่นเดิมครับรับทั้งหมด นั่นแหละครับเรียบร้อยครับ อ่าทีนี้อ่าพอเรามีอย่างนี้แล้วทำอะไรต่อแนะนำเปิดกระป๋องก่อนเลยดูที่เพชรพอเปล่าไป go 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 อ่า เพชรพอนะครับสามร้อยห้าสิบเก้านะครับแล้วก็อ่าเปิดสิบแถมหนึ่งนะครับการันตีสี่ดาวนะครับในราคาสองร้อยห้าสิบนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอันอื่นก่อนนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับอันต่อมาเป็นสาวๆนะครับก็ยังเปิดไม่ได้ในตอนนี้ครับแหมทำไมล่ะทำไมไม่ให้พี่เปิดล่ะ อ๋อต้องผ่านด่านสองก่อนครับผมแหมถึงจะมาเปิดได้นะครับจะได้มีสาวๆเพิ่มนะฮะ ส่วนตอนนี้มีอีเวนต์ครับอ่าดีนะผมไม่เผลอเปิดอันแรกอีเวนต์ตอนนี้ครับคือเปิดสิบแถมหนึ่งในราคาหนึ่งร้อย cash ครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นตั๋วกาจะปองนะฮะก็มันแจกมาจำนวนหนึ่งงั้นเปิดอันนี้นะครับอย่าเพิ่งไปเปิดอันแรก ส่วนคนที่เพิ่งมาเล่นอาจจะมองไม่เห็นอันนี้แล้วแสดงว่าหมดช่วงเวลาดังกล่าวไปแล้วนะครับก็ต้องไปเปิดแพ็กเกจแรกเนาะ ดูเลยเกลือไม่เกลือครับ น่าจะเกลือนะครับไม่มีสีน่าจะได้แค่สี่ดาวแฮะ เกมนี้สูงสุดสี่ดาวหรือเปล่าไม่มั่นใจก็ตามที่เห็นครับก็ได้สี่ดาวมาสามใบนะครับ skip เลยเออ โอเคครับได้สนับมือมาด้วยนะฮะ ก็ถือว่าไม่เกลือเนาะ แล้วก็เรามีตั๋วอยู่ก็เปิดเลยก็แล้วกันนะครับ มีตั้งสี่ใบเนี่ย จัดไปอย่าให้เสีย ในนี้น่าจะได้แค่อันเดียวมั้ง โอ้โหรองเท้าสี่ดาว ก็มีตั๋วสี่ใบมาเปิดให้หมดนะครับมันจะแยกกันนะครับระหว่างตั๋วสีทองกับตั๋วสี อ่าตั๋วสีแดงตั๋วสีแดงนี่มีสิบสามใบมาเปิดกันเองแล้วกันครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเวลานะเออนั่นแหละก็รีบมาเปิดนะครับแล้วก็ยังมีเพชรเหลืออีกสองร้อยห้าสิบเปิดอันนี้ต่อเลยสิบแถมหนึ่งอันนี้ ในราคาสองร้อยห้าสิบจัดไป skip รัวๆครับขี้เกียจดูนะครับ ก็ได้สี่ดาวอีกสองอัน อ่ามีดาบมาด้วยนะฮะก็อันนี้ผมได้ซ้ำแฮะ ไอเนี้ยอะไรอ่ะอ๋อตะบองนั่นเองนะครับ อ่า โอเคนะครับก็พอเราเปิดกระจับปองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปจัดของกันก่อนเลยครับเมนูที่สามจำได้ไหมอ่า จัดของคืออันแรกนะครับจัดไป สำหรับการจัดของก็มีคำสั่งโอมากาเสะอยู่แล้วนะครับด้านล่างนะครับคลิกเลยก็แล้วกันมันก็จะมีให้เลือกครับว่าเราจะอ่าโอมากาเสะแบบไหนนะครับทั้งอาวุธแล้วก็ทั้งสาวๆ คือถ้าเกิดอยากจะเอาของที่ดีที่สุดโดยไม่สนใจอะไรเลยก็กดตกลงไปได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะ fix เช่นอยากจะถือดาบถือธนูเนี่ยก็มาเลือก อ่ากดโอมากาเสะแล้วก็เลือกไงเลือกอาวุธที่ตัวเองต้องการได้เลย ในแต่ของผมโชคดีผมจะเล่นสายดาบอยู่แล้วแล้วก็ของที่ดีที่สุดของผมก็เป็นดาบ นะครับ แล้วดูแล้วดูไอ้คนนี้ดิผู้ชายผู้หญิงมาเนี่ย <laughs> ดูใส่กางเกงอ่าอ่านี่แหละครับก็คือการจัดนะครับแบบอัตโนมัติเนาะ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวลองไปลุย dungeon กันต่อนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแปลเมนูกันนะเดี๋ยวลองจะลงลงแบบอ่า multiplayer ดูนะครับ อ่า multiplayer นะเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะต้องลงในอีเวนต์หรือเปล่านะครับถึงจะมีคนลงกับเรานะครับ นี่ไงอีเวนต์อยู่นี่เห็นไหมเออลองกดเข้าไปดูในอีเวนต์ก่อนนะครับมีอะไรบ้างไหม ตอนนี้ไม่มีอ่าอีเวนต์นะครับส่วนด้านขวาอันนี้ อืมก็มีนี่นะแสดงว่าไม่มีคนลงเลยสินะเออเดี๋ยว เอาอันไหนดีเนี่ยอันนี้ละกันอีกห้าสิบนาทีหมด โอ้โหบอสเต็มเลยว่ะดูดูดูนิดนึงนะครับว่าเราจะไหวไหมนะครับเอาอันแรกก่อนละกันดูดูไอ้นี่นะครับอันนี้คือพลังของบอสนะครับว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวลอง multiplayer ดูครับ อ่ะก็เลือกตีนี้โอเคป้าย อ่ะแล้วก็รอคนเท่านั้นเองพอคนเข้ามาครบก็กดตกลงแค่นั้นเองนะครับก็คือจะเป็นการอ่า multiplayer นะครับลุยเลยสี่คนนะครับแล้วถ้าเกิดจะชวนเพื่อนก็มีนะครับด้านขวาล่างตัวนี้นะครับชวนเพื่อนได้แต่พอดีเราไม่มีเพื่อนไงก็เลยอาจจะกดไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมีคนเข้ามาละ โยโรชิกุอ่ะเดี๋ยวส่งส่งไปโยโรชิกุอ่าสู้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  จริงๆแค่สามคนก็ไหวแล้วนะเพราะว่าพลังของเราเกินแล้วนะครับ กดเดี๋ยวเฮ้ย いきますไปเลยก็แล้วกันเนาะขี้เกียจรอนะครับเพราะว่าถ้ารอสี่คนนี้ไม่รู้นานแค่ไหนเพราะฉะนั้นการเข้า multiplayer ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนก็แค่อ่าเป็นโหมดให้เลือกเท่านั้นเองว่าเราจะลงแบบโซโล่หรือเราจะลงแบบ multiplayer ถ้า multiplayer ก็รอให้ครบสี่คนหรือไม่ต้องรอก็ได้อย่างผมเนี่ย ขี้เกียจรอ จัดไปครับเย้อิคุเซ่ไปกันเลย ผมอยู่ไหนวะ มีสี่ตาด้วยผมอยู่นี่ครับจัดไปเฮ้ยชุบชุบโอ้ยเดี๋ยวอือตีไกลจังวะ นี่เนี่ยจัดไป มี auto ด้วยนะแต่ผมไม่กดนะครับ auto อยู่ขวาบนนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย auto เห็นนะ แต่รู้สึกมันจะไม่กลิ้งไม่อะไรให้เรานะเออ ผมว่าเล่นเองดีกว่า โอเคครับชิ้นส่วนขาดไปแล้ว เออขาดดิ้นแดดิ้นไปตายยังตายแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย มีให้กดตรงขวาด้วยนะครับเนี่ยเป็นท่าไม้ตายครับ อือหือผัดกันอัดกันสนุกสนาน อือหืออลังการงานสร้างครับผม แต่ยังไม่ตายเหรอตายยัง โอ้ยังไม่ตายอีกโอ้ตายแล้วตายแล้ว คือมันเหมือนเมื่อกี้มีคนกด skill ulti คนหนึ่งไงแล้วเราก็ช่วยกันกดนะครับก็จะเห็นว่ามีการ combination กันเกิดขึ้นกราฟิกอลังการครับ สุดยอดครับ อ่ะตอบไม่ทันแหม น่าจะตอบเขาโอซึคาเร่เหนื่อยหน่อยนะอะไรอย่างงี้คนญี่ปุ่นจะชอบส่งสติกเกอร์หากันตลอดอยู่แล้วนะครับ โอเคครับนี่ก็คือจะเป็นอ่าการลงแบบ multiplayer นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอ่ะว่าจะไปลงอ่า dungeon ตามเนื้อเรื่องก่อนหรือว่าอ่าจะไปลงอีเวนต์นะครับซึ่งการลงอีเวนต์ดูพละกำลังตัวเองนิดนึงนะครับ ว่าจะไหวไหมอะไรยังไงนะครับโอเคครับ ตามที่เห็นครับได้เงิน cash เยอะแยะเลยเพราะว่า ไปลง multiplayer ครับ อ่าโอเค อันนี้เขาถามว่าจะ add เป็นเพื่อนไหมก็ถ้าเกิด add ก็เนี่ยครับกดตัวซ้ายนะครับ add เป็นเพื่อน แต่ถ้าเกิดไม่ add ก็ก็กดตัวข้างล่างข้ามไปได้เลยนะครับ อันนี้เรา add เป็นเพื่อนนะครับอ่าเห็นไหมก็คลิกเสร็จก็ add เป็นเพื่อน โอเคครับ นี่แล้วแต่เราครับจะ add ก็ได้ไม่ add ก็ได้ครับ อ่าพอเห็นภาพแล้วนะนี่คือเรื่องของ multiplayer นะครับ ก็ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการเล่นคนเดียวนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ทั้งในเรื่องเอ่ยทั้งอีเวนต์เอ่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปสู่ home เดี๋ยวเราจะไปแปลเมนูส่วนอื่นกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่าโอเคอ่ะแล้วมันจะมีอะไรอีกที่สำคัญสำคัญนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปอ่าเนี่ยสีเขียวเนี่ย อันนี้คือเป็นการฝึกซ้อมนะครับ ก็ จะมีภารกิจให้เราทำนะครับ แล้วก็จะได้เงิน cash ด้วย ก็ลองมาทำดูกันแล้วกันนะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะ มันจะเป็นการสอน แล้วก็เป็นการสอนใช้อาวุธอย่างเงี้ย ดาบใหญ่ ดาบนู่นนั่นนี่ ธนู ธนูอะไรเงี้ย ก็จะมีการสอน ซึ่งถ้าว่างก็มาลงนะครับ เป็นการต่อสู้คนเดียว แล้วก็จะได้รับเงิน cash เป็นของรางวัลตอบแทนนะครับ นะส่วนเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเต็มเลยใช่ไหมอันแรกไปแล้วคือการจัดนะครับ เดี๋ยวดูอันที่สองนะครับ ผมก็จำไม่ได้ครับ แปลกันสดๆไปเลยแล้วกัน อืม อันที่สองเป็นการอัปเกรดครับ ดูจากรูปนะครับ แล้วก็มีการปลด limiter ด้วยนะครับ แล้วดูอาวุธของเราสิ โอ้โห เยอะแยะเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวผมลองหาของที่มันซ้ำกันดูนะฮะ จากจะดูว่ามันปลด limiter มันต้องใช้ของอันเดียวกันไง เอออันนี้นี่นี่อันนี้ผมซ้ำใช่ไหมผมมีอันนี้ซ้ำนะครับ ก็เวลาอัปเกรด นี่ไงนี่ไง เห็นไหมเออ มีการปลด limiter ด้วยนะครับ คือเกมเนี้ยถ้าเกิดจะบวกเลเวลอ่ะ จะใช้พวกวัตถุดิบพวกนี้ครับ อ่า เห็นไหมซึ่งหินพวกนี้จะได้จากการลง dungeon นะครับ เออ เพราะฉะนั้นในนี้เราก็เลือกนะครับ ว่าจะใช้หินกี่หิน นะครับ แล้วก็อันขวานี้คือเป็นการปลด limiter นะครับ ถ้าเกิดต้องการจะปลดจริงๆก็กด นะครับ ซึ่งการปลด limiter ปลดได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอาวุธชนิดเดียวกันห้าอัน เพื่อที่จะให้มันดีที่สุด นะฮะ แต่พอดีตังค์ผมไม่พอไง ต้องใช้ตังค์ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวลดหินดูก่อน ตังค์ไม่พอครับ ไม่งั้นจะ test ให้ดู เพราะฉะนั้นการอัปเกรดเกมนี้ก็ตามที่เห็นนะฮะ ก็คือใช้หินหรืออาวุธประเภทเดียวกันเพื่อปลด limiter ได้ ส่วนอันนี้ยังไม่เปิดนะครับ ต้องผ่านด่านที่สองอีกแล้วครับผมแหม ส่วนอันต่อมาขายครับ ก็จะเห็นว่าของผมนี่ค่อนข้างรก นะฮะ ผมขายพวกของกากๆไปดีกว่า แต่ผมไม่มีของกากเลย มีแต่ของสามดาว ทำไงดี ไม่ขายก็แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตให้ดูเผื่อใครจะขายนะครับ อ่ะ เนี่ย ก็เลือกเสร็จแล้วก็กดด้านขวาเป็นการขายนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ได้ตังค์มาแล้ว เออ นี่คือการขายนะครับ อ่า ต่อมานี้คือดูรายละเอียดนะครับ อุปกรณ์ที่เรามีทั้งหมดนะครับ นี่ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะฮะ ส่วนนั้นต่อมานี้เป็นสารานุกรมครับ วิกิ อ่า ว่าเรามีของอะไรยังไงตรงไหนบ้างเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะสูงสุดสี่ดาวนะเกมนี้ยังไม่เห็นห้าดาวนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นไอเทมที่เรามีนะครับ ก็คลิกเข้ามาดูได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอของที่ พวกใช้กับของที่วัตถุดิบอะไรพวกเนี้ยนะครับเพราะนั้นก็จะมีแค่เมนูเดียวที่ยังไม่เปิดนะครับไม่รู้ว่าเป็นการ craft หรือว่าอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าตอน closed beta มันไม่ได้ล็อกไว้นะมันเปิดเลยนะฮะ โอเคนี่คือเมนูที่สามนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับส่วนเมนูที่สี่นะครับมิมิตามะนะครับมิตามะนะครับก็เป็นเรื่องของสาวๆนั่นแหละที่เราเอามาติดอาวุธจำได้ไหม เออนั่นแหละครับก็เดี๋ยวติดให้ผมกันแล้วกัน โอ้โหสาวเขานี้เยอะเลยว่ะ เอาพวกสี่ดาวเข้าไปก่อนแล้วกัน ติดไปเลยครับ status เพิ่มไม่พอได้ skill ด้วยนะครับ มีทั้งสาวแล้วก็ไอ้นี่ผู้ชายปะเนี่ยหรือว่าเป็นสาวหมดเลย อืมดูยากดูยากดูยากนะฮะ อ่าเนี่ยแหละก็จะมีอ่าให้มาติดตั้งครับ ก็ติดตั้งให้หมดเลยก็ได้เดี๋ยวผมติดตั้งให้พวก สี่ดาวก่อนแล้วกันเออตัวละครเราจะได้เก่งขึ้น อืม อ้าวเดี๋ยวอันนี้สองดาวนี่เออช่างมัน ก็แค่สาธิตให้ดูเนาะไม่ได้จริงจังนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการติดสาวๆเข้าไปในอุปกรณ์นะครับก็ติดได้แทบจะทุกส่วนของร่างกายนะครับส่วนอันที่สองอัปเกรดนะครับเดี๋ยวมาดูอัปเกรดว่าจะแตกต่างกับ อาวุธไหมมีเรื่องการปลด limiter เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะเอาสี่ดาวอัปเกรดแล้วกัน อ่าสำหรับอันนี้ต้องใช้อ่าผลึกวิญญาณหรือใช้การ์ดใบอื่นนะใช้สาวๆคนอื่นที่เราไม่ได้ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบนะครับ อ่านั่นแหละนี่ก็คือจะเป็นการอ่าตีบวกเลเวลนะครับสังเกตนะครับว่า สาวๆเนี่ยจะมี skill แฝงอีกอันหนึ่งด้วยแต่ว่าต้องเลเวลห้าสิบก่อนถึงจะปลดล็อกมันแต่ละคนก็จะมี skill มากนะครับอ่าแล้วแต่ตัวละครอ่ะว่า มีกี่ skill หนึ่ง skill สอง skill นะฮะแล้วแต่แต่ว่าถ้าเกิดเลเวลตันแล้วจะมี skill โผล่มาอีก skill หนึ่งนะครับ โอเคนี่คือการอัปเกรดเนาะส่วนอันที่สามก็ต้องผ่านด่านที่สองอีกแล้วครับก็คิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆอาวุธนั่นแหละนะครับ ส่วนอันนี้ขายนะครับอ่าแล้วก็อันต่อมาก็เป็นดูรายละเอียดและก็เป็นอ่าวิกิซึ่งจะคล้ายๆกับอ่าตรงอาวุธเลยเพราะฉะนั้นสองเมนูนี้คล้ายกันนะครับอาวุธกับสาวๆส่วนอันนี้นะครับอ่าโยโรสุอะไรเนี่ย โอ้โหนี่เป็นเกี่ยวกับการร้านค้านั่นเองนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนทีละอันเลยอันแรกเขาให้ใส่ปีเกิดกับเดือนเกิดก่อนนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเติมเงินนะครับอันนี้ผมใส่มั่วๆนะอันนี้ใส่มั่วๆนะ โอเคครับก็ใส่ปีเกิดกับเดือนเกิดนะครับ คือญี่ปุ่นมันมีกฎหมายไงว่าอายุไม่ถึงยี่สิบมันจะล็อกไม่ให้เติมเงินทั้งหมดนะครับ อ่าก็คือถ้าเกินยี่สิบจะเติมได้ไม่อั้นนะครับแล้วก็รู้สึกราคานี่โหดใช้ได้เลยเนี่ย สามพัน กว่าเยนนี่ผมดูผิดป่ะวะเนี่ย เอ้ยใครจะเติมเงินลองดูก็แล้วกันนะครับว่ามันกี่บาทกันแน่แต่ดูจากตัวเลขแล้ว <laughs> ถ้าไม่ใช่บั๊กนี่คือแพงมากนะครับเนี่ยแพงมากแพงมากหรือว่ามัน สามสิบเจ็ดจุดสามสอง บาทหรือเปล่าเออไม่รู้น่าลองดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนนี้เป็น item ครับ ลองเข้ามาดูครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เออ ณ ตอนนี้ยังทำอะไรกับ item ไม่ได้ครับ ส่วนนี้เติม Energy อ่า เวลา Energy เราหมดนะครับ Energy ตรงเนี้ยขี้เกียจรอ อ่า ก็เติมได้นะครับ อันที่สี่คลิกดูซิ อันที่สี่เป็นอ่าช่องขยายเก็บอุปกรณ์นะครับ ซึ่งอ่ามันจะมีมาให้ร้อยช่องก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่พอก็ใช้ห้า cash ในการเพิ่มทีละห้าช่องได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์ใช่ไหมอ่า ส่วนอันนี้เป็นเพิ่มช่องเก็บสาวๆนั่นเองนะครับ อ่า อันต่อมาอะไรเนี่ย ดูสิ อืม เป็นอุปกรณ์ครับ แต่ว่าต้องใช้เหรียญทอง ซึ่ง เอ่อ ไอเหรียญพวกนี้มันจะได้จากการขายอุปกรณ์ด้วยนะ ในระดับ สามดาวเนี่ยจะได้ทองแดง สี่ดาวได้เงิน อ่า แล้วก็ห้าดาวจะได้ทอง สำหรับเกมนี้สูงสุดห้าดาวนะครับ เพิ่งเห็นตอนนี้เลย สมมติว่าเรามีห้าดาวเยอะแต่เราไม่ได้ใช้ไง เราอาจจะขาย อ่า เพื่อสะสมเหรียญทองนะครับ แล้วก็มาแลกกับตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือการันตีชัวร์ๆไม่ต้องไปเปิดสุ่มกาชาปอง เพราะนั้นกาชาปองที่ผมเปิดนั้นถือว่าเกลือนะครับ ไม่มีห้าดาวเลยนะครับ เกลือนะครับ นะสุดท้ายนะครับ เป็น item อ่า ก็อันนี้เป็นดูรายละเอียด item เหมือนเดิม เหมือนในกระเป๋าที่เราเคยเข้าไปนะครับ อ่า เพราะนั้นอันนี้คือจะเป็นเมนูระบบหลักของเกมนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะมีแค่สองอันที่ยังปิดไว้อยู่ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพวก option กันบ้างนะครับ อ่า option อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า อันแรกข่าวสาร อันนี้ อ่า สอนการเล่นนะครับ อันนี้รายละเอียดเกี่ยวกับ ไอ ดี ของเรานะครับ มาลองกดดูก็ได้ ว่าเป็นยังไงนะ ก็บอกแค่นี้เอง ชื่ออะไรเปลี่ยนก็ได้นะครับ คำแนะนำ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คือเป็นเหมือนกับเป็นยศอ่ะ พอเราเลเวลสิบเลเวลห้าสิบเนี่ย ก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ อ่า อันนี้ก็มีบอกครับว่าเราใช้อาวุธอะไรบ่อยนะครับ อืม แล้วก็ฆ่าบอสไปกี่ตัว เพราะนั้นก็รายละเอียดก็มีไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ยกเว้นจะเปลี่ยนชงเปลี่ยนชื่อนะครับ ส่วนนั้นต่อมาอันที่สี่เป็นเรื่องของการใช้จ่ายเงิน cash นะครับ อันที่ห้าเป็น option ก็มีแค่ปรับเเสียงกราฟิกอ่าปรับสูงต่ำนะครับ แล้วก็ถนัดมือไหนใช้มือไหนเล่น ไม่รู้จะมีอะไรเเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ ถ้าเราเปลี่ยน Help นะครับ แนะนำการเล่นอันนี้ติดต่อ จี เอ็ม อ้าว แล้วการย้าย ไอ ดี ไปไหนวะ ไม่เห็นมีเลยอะเอ่อผมไม่เจอเรื่องของการย้ายเครื่องนะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ อืม ไม่เห็นอะไม่ไม่มีเมนูสำหรับการโอนไปเล่นเครื่องอื่นนะครับ เดี๋ยวลองกลับไปที่หน้า title แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว Universal Music แจ้งเพลงมาใหม่ เอ๊ะ หรือว่ามันยัง test อยู่ จะว่า test ก็ไม่น่าใช่นะ คือมันมันก็เปิดแล้วนะครับ แต่ว่าอ่ามันไม่มี มันไม่มีเรื่องของการย้าย ไอ ดี นะครับ อืม อันนี้เป็นเหมือนกับติดต่อเฉยๆว่าเมลของเราอะไร user ของเราชื่ออะไร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราเล่นอยู่ อันนี้คือเหมือนกับติดต่อ จี เอ็ม อะ ว่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะนั้นนี้คือคร่าวๆนะครับของเกม Toukiden MONONOFU นะฮะ ยังไม่ปรากฏเรื่องของการย้าย ไอ ดี นะครับ ถ้าเกิดมาเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีก็แล้วกัน เดี๋ยวอาจจะทำเป็นเว็บให้หรืออาจจะทำเป็นคลิปก็ดูก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะกับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แปลให้หมดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Review ให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะติดแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ที่มันยังไม่เปิดต้องผ่านด่านสองเท่านั้นเองอ่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ มีอะไรผิดพลาดไปขอโทษด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ